เปิดปฏิกิริยาทิมพิธาหลังโดนถามใส่แหวนมั่นเหมือนแอฟทักษอร ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริงแอฟทักษอรทิมพิธาเจอกันแล้วแถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมีน้องปีใหม่และน้องพิพิมอยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียวและไม่เพียงเท่านั้นเพราะในเวลาต่อมาก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นทิมพิธาโพสต์รูปแอฟทักษอรใน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า Good to see you today หลายๆคนก็รอคอยว่าทางด้านแอฟทักษอรจะเข้ามาคอมเมนต์หรือไม่แต่อย่างใด นอกเหนือจากนี้ทางด้านแอฟทักษอรได้มีการโพสต์ภาพล่าสุดใน อินสตาแกรม แอท เอ เอฟ เอฟ เท็กซ์ออน พร้อมกับระบุข้อความว่า อีโมจิรูปหัวใจ แอท ดี อ งานนี้ชาวเน็ตต่างพากันซูมที่นิ้วแอฟทักษอรกันตาแตกพร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแอฟทักษอรใส่แหวนข้างเดียวกันกับทิมพิธาที่ไปงานแถลง เอ็ม โอ ยู ล่าสุดเป๊ะๆแถมหลายคนยังบอกอีกว่าปกติไม่เคยเห็นทิมพิธาใส่แหวนเลยทำเอากรี๊ดสนั่นทั้งโซเชียลเลยทีเดียว ต่อมาทางด้านแอฟทักษอรเผยแล้วหลังโดนจับตาใส่แหวนเหมือนทิมพิธาโดยทางด้านแอฟทักษอรได้ตอบไปยิ้มไปว่าแหวนส่วนตัวใส่ปกติอยู่แล้วค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะแค่นี้เถอะเกรงใจทิมเขาเขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้ว ล่าสุดทิมพิธาก็ได้ถูกถามถึงแหวนที่นิ้วนางด้านขวาที่นายพิธาสวมใส่ที่ปรากฏในการเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วมีคนแซวว่าใช่แหวนเกี่ยวกับความรักหรือเปล่าหรือเป็นแหวนแทนใจซึ่งมีคนโยงไปถึงคุณแอฟทักษอรที่ลงรูปแล้วมีแหวนที่นิ้วนางข้างขวาก่อนที่คุณแอฟจะชี้แจงว่าเป็นแหวนส่วนตัวนักข่าวก็แซวนายพิธาว่านี่ใช่แหวนมั่นหรือเปล่านายพิธาอมยิ้มแล้วก็เขินก่อนที่จะบอกว่าไม่ใช่แหวนมั่น แต่เป็นแหวนจากวัดที่ทางครอบครัวเคารพนับถือก็เลยเอามาใส่ไว้เป็นสิริมงคลไม่ใช่แหวนมั่นซึ่งนายพิธาพูดไปก็ขำไป